สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆให้ท่านได้เลือกชมกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราพามาชม ฮอนด้า City ค่ะ ในรูปโฉมของแมลงสาบนะคะ เครื่องยนต์ VTEC ค่ะทุกท่านเครื่องนิ่งๆนะคะ เป็นตัวท็อปมี ABS AIRBAG นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ปี 04 นะคะ คู่มืออยู่ครบค่ะ รถประวัติดีขับขี่ได้สบาย รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ ทางใกล้ทางไกลสามารถเดินทางไปได้นะคะ เครื่องดีแบบนิ่งๆ เงียบๆ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ ทางด้านเจ้าของนะคะเพิ่งเปลี่ยนท่อยางถ่ายน้ำมันเครื่องมานะคะ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ฮอนด้า City ปี 04 เกียร์ธรรมดา ราคา 67,000 บาทค่ะ เลขไมล์ของรถยนต์คันนี้นะคะ 140,000 กิโลเมตรนะคะ ส่วนภายในสวยสะอาดตามรูปนี้เลยค่ะ แอร์เย็นปรับข้างไฟฟ้านะคะ เครื่องดีเงียบๆ เชื้อเพลิง 2 ระบบได้ทั้งน้ำมันเบนซินและ LPG ระบบหัวฉีดด้วยค่ะลงเล่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อไปใช้ได้เลยทั้งสวยและประหยัด ประหยัดแบบมากๆเลยนะคะ วิ่งก็ประมาณกิโลละบาทนะคะ บาทกว่าก็นิดๆหน่อยๆค่ะทุกท่าน รถสวยเดิมๆนะคะ ภาษีพรบปี 661 มิถุนายนนะคะ เกียร์ดีช่วงล่างดีพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ภาษีพรบยังไม่ขาดนะคะ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองโคราช แถวจอหอจังหวัดนครราชสีมาค่ะ 67,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อสอบถามติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ต้องการนัดหมายเข้าไปชมตัวจริง ติดต่อโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ